เมื่อบริษัทผู้ประกอบธุรกิจตรวจสอบมาตรฐานสินค้า หรือบริษัทเซอร์เวย์ได้รับคำสั่งจากผู้ส่งออกให้ดำเนินการตรวจสอบสินค้าตามวัน เวลา และสถานที่ที่กำหนด พร้อมเอกสารมส.13 แล้ว จะจัดผู้ตรวจสอบมาตรฐานสินค้าหรือเซอร์เวเยอร์ซึ่งต้องเป็นผู้ได้รับอนุญาตให้เป็นผู้ตรวจสอบมาตรฐานสินค้าข้าวหอมมะลิไทย จากสำนักมาตรฐานสินค้าแล้วเท่านั้น
ปัจจุบันเนี่ยผู้ส่งออกเนี่ยได้ปรับปรุงคุณภาพข้าวหอมมะลิ ดีแล้วโดยการขัดมันเพิ่ม เพราะฉะนั้นสินค้าพวกนี้ก็จะเก็บอยู่ในถังแล้ว หลังจากนั้นได้ตัวอย่างมาพอประมาณแล้วนะครับ เราก็เอามาคลุกเคล้าให้ทั่วกัน แล้วก็ตรวจเช็ค ปริมาณของความชื้นนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะมาคัดแยกเมล็ด เอาส่วนที่เป็นข้าวเต็มเมล็ดนะฮะมาต้มหาความบริสุทธิ์ หลังจากที่เราตรวจค่าของความบริสุทธิ์ข้าวหอมมะลิแล้ว เราก็จะไปตรวจส่วนผสมก็คือ เป็นส่วนของข้าวเต็มเมล็ด แล้วก็ตรวจในส่วนของเปอร์เซ็นต์ของข้าวหัก หลังจากที่เราตรวจคุณภาพทุกอย่างขั้นตอนผ่านแล้ว ก็จะต้องไปตรวจในส่วนของ สินค้าที่จะ ส่งไปต่างประเทศ
งานที่ดำเนินการตรวจสอบประกอบด้วยการตรวจเอกสารและการตรวจคุณภาพ ขั้นตอนการตรวจสอบเอกสารที่สำคัญประกอบด้วย ใบอนุญาตส่งออก คำร้องมส.13 ตรวจดูสินค้าข้าวหอมมะลิไทยตามประเภท ชนิด ชั้นคุณภาพ ปริมาณ น้ำหนัก ภาชนะบรรจุ ชื่อผู้ซื้อผู้ส่งออก และอื่นๆ ตามเงื่อนไขที่ผู้ซื้อกำหนด ในขั้นตอนตรวจปล่อย เริ่มต้นจาก สุ่มเก็บตัวอย่างข้าว จากกอง หรือถังเซโล เพื่อนำมาตรวจสอบคุณภาพข้าวหอมมะลิไทย ทางกายภาพได้แก่ การวัดหาความยาวเฉลี่ยของเมล็ดข้าว หาสัดส่วนของเมล็ดข้าว ส่วนผสมข้าว เช่น ข้าวเต็มเมล็ด ข้าวหัก และสิ่งที่อาจมีปนได้เช่น ข้าวเมล็ดแดง เมล็ดเหลือง ข้าวเมล็ดท้องไข่ เมล็ดเสีย เป็นต้น หาค่าความชื้น และการตรวจสอบเบื้องต้นด้วยวิธีการต้มในหม้อน้ำเดือด เพื่อวินิจฉัยความเป็นข้าวหอมมะลิไทย หากข้าวที่ตรวจสอบผ่านเกณฑ์ชั้นคุณภาพมาตรฐานที่กำหนด เซอร์เวย์อาจจะตรวจปล่อยสินค้านั้นทันที และในระหว่างการตรวจปล่อย เซอร์เวย์ก็จะสุ่มเก็บตัวอย่าง ชั่งน้ำหนักสินค้า และตรวจสอบภาชนะบรรจุอย่างสม่ำเสมอ ตามเกณฑ์ที่กำหนด และระหว่างตรวจปล่อยทุกระยะ 200 เมตริกตัน เซอร์เวเยอร์จะทำการตรวจสอบคุณภาพทางกายภาพและการต้ม หากพบสินค้าข้าวไม่ได้มาตรฐาน จะถูกคัดแยกนำไปปรับปรุง หลังจากเสร็จสิ้นการตรวจปล่อย เซอร์เวเยอร์จะนำตัวอย่างที่สุ่มจัดเก็บขณะตรวจปล่อยมาคลุกเคล้าแล้วทอนสินค้าออกเป็น 6 ส่วน แต่ละส่วนมีน้ำหนักไม่น้อยกว่าครึ่งกิโลนำมาบรรจุถุง ผนึกฉลากแสดงวันเดือนปีที่ตรวจสอบและปริมาณชั้นคุณภาพของสินค้า ส่งมอบให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ สำนักงานมาตรฐานสินค้า 2 ส่วน ผู้ส่งออก 1 ส่วน บริษัทเซอร์เวย์ 2 ส่วน และผู้ออกใบรับรอง 1 ส่วน กรณีร้องขอ หลังจากนั้น บริษัทเซอร์เวย์จะนำตัวอย่างกลับไปวิเคราะห์ในห้องแลบ จะได้ผลการตรวจสอบคุณภาพพร้อมมส.13 ที่บันทึกการตรวจสอบของบริษัทเซอร์เวย์ส่งกลับไปยังสำนักงานมาตรฐานสินค้า เพื่อตรวจสอบความถูกต้องและคุณภาพให้เป็นไปตามมาตรฐาน ก่อนออกใบรับรองมาตรฐานสินค้ามส.24 ให้ผู้ส่งออก เพื่อนำไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่พนักงานศุลกากร กรมการค้าต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ พลังขับเคลื่อนการค้าไทยไปไกลทั่วโลก